สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องจุ๋มจังชาแนลนะคะ จุ๋มจังชาแนลจ้า มื้อนี้สิพามาเก็บบักเลน ภาษาหนองคายเอิ้นบักเลนเนาะ อ่านภาษาบ้านเฮาก็บักเขือเทศ ภาษาสารคามก็บักเขือเทศจ้า <laughs> สระเอีย ไปกันเลย อันบักต้นมันอยู่ริมโขงเด้อจ้า ฝั่งพุ้นฝั่งลาวเด้อ ฝั่งลาว ประเทศลาวนะคะ หมู่บ้านจุ๋มมันสิบ่ได้อยู่ตรงข้ามกับหมู่บ้านของลาวเด้ หมู่บ้านของลาวมันจะอยู่ถัดไปอีก มันจะเป็นบ้านสิมโนเนาะจ้า แต่ว่าบ้านจอมแจ้งเนี่ยจะบ่มีหมู่บ้าน หมู่บ้านหลัก บ่ทันได้มีลาวย้ายมา แต่สงสัยบ้านหลังนั้นเขาเจ้า คนในเมืองเนาะ เขาเจ้าอาจจะเริ่มอยากมาอยู่บ้านนอกจั่งซี้นะ เขาเจ้ากำลังสร้างหลังบักใหญ่ๆหนึ่ง ไปกัน สรุปแล้ววันนี้เราจะมาเก็บมะเขือเทศนะคะ มะเขือเทศนะคะ บักเลน บักเลนใหญ่ ดูดิ โอ้ย เริ่มแล้วนะคะ มะเขือเทศเริ่มกาบขี้ดินแล้ว เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งริมโขงกันเนาะ ใจเย็นๆนะคะ ดูสิ เยอะมากเลย มันเริ่มสีเหลืองแล้วนี่ นี่ เริ่มแบบนี้ก็ใส่ได้ละ นี่เด้ อันนี้เพิ่นเก็บเป็นกะต่าไว้ แบ่งเกรดนะคะ แบ่งเกรด ดูสิ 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 เพิ่นเก็บยามแลง
เยอะแยะ เยอะแยะ
เยอะแยะมากเลย ดูสิ เราจะมาสัมภาษณ์เจ้าของสวนนะคะ เป็นป้าของหนูเองนี่แหละ ไทบ้านจอมแจ้งก็เป็นพี่น้องกันหมดนั่นแหละ อันนี้พี่น้องทางปู่เนาะ ปู่นี่คือพ่อสามีนะคะ เพราะว่าบ้านเกิดจุ๋มอยู่สารคามเด้อ บ่ได้อยู่หนองคาย <laughs> ค่ะ คุณป้า สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
อันนี้ป้าหนูนะคะ <laughs> เพิ่นปลูกทุกอย่าง เพิ่นเลี้ยงปลากระสัง เฮ็ดนา คือแบบเกษตรกรตัวจริงทำทุกอย่างนะคะ คือไทบ้านแถวนี้เขาเจ้าขยัน แล้วริมน้ำโขงเนี่ย ดินน้ำโขงมันงามเนาะ ปลูกอิหยังก็งามหมดทุกอย่างเลย บัดทีนี้เพิ่นก็เฮ็ดหลายอย่างอะเนาะ คือ 24 ชั่วโมง เวลานอน 2 ทุ่มก็ตื่นตี 5 แค่นั้นค่ะ นอกนั้นทำงานตลอด แล้วก็สิเพิ่นบ่ได้ปลูกแต่สวนบ้านจอมแจ้งเด้อจ้า เพิ่นไปสู่ปลูกฮอดสวนนั่น บ้านพร้าวก็มี บ้านปู่บ้านย่าเพิ่น บ้านหมู่บ้านติดกันแหละ ซูซี่สะออนมากเลย ผู้ใดสนใจก็สั่งมาได้เด้อจ้า ช่วงนี้ป้าส่งโลเท่าไหร่ก็ป้า
โลละ 10 บาท
โลละ 10 บาทแล้วนะ คิดดูดิ นี่ขนาดเพิ่นปลูกก่อนหมู่เด้อนี่ โลละ 10 บาท ไปส่งตลาดโลละ 10 บาท บัดทีนี้ถ้าผู้ใดอยากได้สั่งมาได้เด้อจ้า ค่าส่งออกเอง ค่าส่งอันบ่แพงดอก บ่ได้อันเอาอีหยังนำดอกจ้า ซอยเพิ่นขายนั่นนะ โลละ10 บาท
เยอะแยะ นี่
พูน เก็บง่ายค่ะระวัง แต่คันผู้ใดอันสนใจมาดูงานหรือว่ามาเก็บอยู่สวนเลยก็ได้เด้อจ้า มาโลดทั้งแจกทั้งแถม ใส่หน่อยๆมันตกเกรดกะทั้งแจกทั้งแถมไปอะค่ะ ช่วงนี้โปรโมชั่นปีก่อนปีใหม่นะคะ เชิญมากันเยอะๆเลยนะคะ เพราะเราเห็นแล้วทุกคนสิตื่นเต้น แล้วทุกคนก็สิเอากลับไปหลายกว่า1 กิโลแม่จ้า นี่ดูสิดูสิแบบเนี้ยเอาเก็บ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 นี่ นี่
เก็บเอง
คือ
สดๆใหม่ๆ
เก็บเองสดๆใหม่ๆมันเลือกเอาเลยจ้าพิกัดโฮมสเตย์บ้านจอมแจ้งเลยจ้ามาอ่ะ
นี่เห็นไหมคุณ
ทักอุ้ยดูสิ กำลังสวยเลยทักมาหาจุ๋มได้เลยเด้อ
สวย
เพื่อนช่วงปีใหม่นี่ ราคาอาจจะลดอีกนะจ้า <laughs> มันเป็นน้ำตลาดเนาะป่าเนาะแล้วแต่เขาเสียน บัดที่บักเขือเทศมันเริ่มออกหลายแล้ว เขาเจ้าราคามันก็สิตกลงตกลงสินะ
ช่วงหลายมันก็บ่ทันได้ค่อยมีช่วงนี้มันหาก็ออก
ขนาดนี่แปลงเริ่มต้นนะเนี่ย ตอนนี้ยัง10 บาทเลยอะคิดดูสิ
มาขายส่งเด้
นี่ป่ะ ขายอ๋อขายส่ง10 บาท
ค่ะเขาเจ้า
แต่ถ้ามาเก็บเอง
ขายปลีกก็20 บาทเท่านั้น
โอ้เขาจะเอาไปขายต่อ20 บาท แต่ถ้ามาสวนเองก็ได้ราคานี้แหละค่ะ
แม่น
มาเก็บเองอยากได้ เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อโอ้เยอะมากเลย ไปค่ะ เยอะมากเลย นี่ แบบนี้ มัน เก็บยามคะแลงเลยจ้ะ มันสะท้อนแสงเนาะ
ยามมื้อเช้าบ่ได้น้ำหมอกหลาย
ยามมื้อเช้าบ่ได้ เพิ่นว่าน้ำหมอกหลาย น้ำหมอกมันเยอะ สะออนบัว เพิ่นป้ามีจักอันนี่ มีจักแถวก่อ
มี25 แถว
มี 25แถว
เดี๋ยวนี้ก็เก็บอยู่มื้อละ70-80หรือ100โลนี่แหละ
ช่วงนี้ก็วันละ100โลรวมทั้งของบ้านพร้าวป่ะรวมทั้งฟังบ้านพร้าวแม่นบ่
จ้า บ่จ้ะ
เฉพาะสวนเฮานี่นะเฉพาะสวนป้านี่นะ
เฉพาะสวน จ้า
มื้อละ100โล my god เยอะมากเลย เก็บจนวินค่ะ ค่อยๆเก็บผู้ใดอยากมาเบิงมาเก็บก็มาที่อยู่หน้าสวนได้เลยนะจ้า มาเก็บหน้าสวนได้เลยนะคะ ทั้งแจกทั้งแถมไป หน่วยเล็กหน่วยน้อยมันบ่ได้เกรดกะ เพิ่นกะขายอีกราคาหนึ่งถ้ามาสวนนี้ราคาพิเศษเลยนี่ มาเก็บเองตื่นเต้นเด้อสิบอกให้ดูสิ อันนี้คันสีนี่ประมาณจักมือป่ะ จริงๆถ้า
มื้อนี้เก็บได้
บ่อ๋อมื้ออื่นก็เก็บได้ แต่มันสิอยู่ได้อีกจักมือมันจังสีแดงอะนะ
โอ้ย
3-4 มื้อถ้าอากาศหนาวมันก็
ถ้าอากาศหนาวก็กุ้มเป็นอาทิตย์
ดูสิ
เพราะว่าเราบ่ได้ฉีดยา
อ๋อ คือสิบอกว่าดินน้ำโขงมันเป็นดินดีอีหลีเลยแต่ก่อนสิปลูก ป้าใช้ระยะเวลาจักเดือนปลูกนี่ จั่งได้เก็บนี่
อันนี้ว่าก็ปลูกวันที่ 5 ตุลา
ปลูกวันที่ 5 ตุลา วันนี้วันที่ ตีว่า 15 ธันวาเนอะ กี่วันนะ <laughs> คำนวณกันดูกันเอาเองนะคะ ดู เดี๋ยวมันออกมันสิขนาดใด โอ้ ตื่นเต้นมากเลย หมู่บ้าน เดี๋ยวพาไปเบิ่งแม่น้ำโขงก่อน มันอยู่ริมน้ำโขงเลยนะจ๊ะ นี่เด้ ก่อนหน้านี้เพิ่นเลี้ยงปลากระสังเนาะ เอา น้ำคือขุ่นปะ
แล้วน้ำไหลออกห้วย
อ๋อ ตรงห้วยนั่นน่ะ มันจะเป็นห้วย ห้วยที่เฮา ที่ชาวบ้านสิเฮ็ดนาปังนะจ้ะ แล้วเขาเจ้าก็ซื้อน้ำเข้าไป เบิ่ง มันหนักหน่วยหรือหนักต้นบุนี่ ล้มหมดละ ว้าย ดินดีมากเลยนะ ดินแม่น้ำโขงเนี่ย ปลูกหยังก็งาม บ่ต้องใส่ปุ๋ยอะจ้ะ คันช่วงหน้าฝนน่ะ มันขึ้นฮอดนี่เด้นี่ เห็นบ่น่ะ ร้าน เคยเป็นร้านอาหารอยู่ตรงอันต้นบักขามน่ะแหมจ้ะ เห็นไหม ฮอดพุ้นเด้ พยายามน้ำมาน่ะ มันก็เลยเหมือนซัดตะกอนอะไรมา ก็เลยงาม ดินสวย ดินปลูกอะไรก็งามอะค่ะ โอ้ย ดูดิ มันหนักมากเลย มันก็เลยล้ม เก็บได้จนฮอดสงกรานต์พุ้นเด้อจ้านี่ ปีนั้นนั่น พ่อกับแม่อยู่สารคามเขาเจ้ามาหาช่วงสงกรานต์เนาะ พุ้นละ เก็บฮอดสงกรานต์ เก็บยิ่งยาวเลยค่ะ พอตอนเนี้ย ถ้าราคาให้ราคาแม่ค้าในตลาดน่ะ เพิ่นเก็บส่ง 10 บาทเนาะ สี่ห้าหน่วยมันก็ครบโลแล้วอะเนาะ แต่เขาจะเอาไปขาย 20 บาท แต่ถ้าแม่ค้าบอกว่าล้นตลาดแล้ว เพิ่นก็จะเก็บ โรงงานจะมาเอา โรงงานแถวอันหนองคายมันจะมีโรงงานนั่น โรซ่าเนาะ โรงงานเฮ็ดมะเขือเทศ แล้วก็น่าจะเฮ็ดปลากระป๋องนำนะ เขาเจ้าก็สิมาเก็บไว้แล้วก็เอาไปไว้อันหน้าบ้าน เขาเจ้าก็สิมารับอยู่ เอาอยู่หน้าบ้านเนี่ยจ้ะ โอ้ย สะออน นี่ อันนี้กำลังขึ้น คือเก็บได้เรื่อยๆ จนถึงสงกรานต์นู่นเลยค่ะ นี่ดูสิ ต้นสิล่มละ เห็นหน่วยมันบ่นี่ นี่ นี่ โอ้ สะออน มันมีอยู่เลยจ้ะ ตะกี้อันบ้านจอม เขาเจ้าปลูกกันหลายๆ เนาะ เขาเจ้าจ้างเด็กน้อยเก็บแหม น่าจะมื้อละ 300 มั้ง จ้างเก็บ นี่แค่ 25 แถวเนี่ย เพิ่นได้เก็บมื้อละ 100 แหมจ้ะ 100 โลแหม นี่ ย้อนแสงหน่อยนะคะ เก็บตอนบ่าย 3 เนาะ ปุ้ยเบิ่ง มันล้ม มันหนัก เฮือดินมันจั่งใดบุนี่ ผู้ใดสนใจมาศึกษาดูงานหรือว่ามาซื้อ หรือว่ามาซื้ออยู่หน้าสวนเพิ่นเลยก็ได้เด้อจ้า ติดต่อจุ๋มมาทางเฟซบุ๊กนี่แหละ เอ้ย ขอโทษค่ะ ติดต่อมาทาง ทัก โอ้ย ดูสิ ทักแชทใน ติดต่อทางช่องยูทูบมาก็เลยจ้า เดี๋ยวจะให้ข้อมูลเนาะว่าพิกัดอยู่หม่องใดจั่งซี้นะ มาเด้อจ้า ไทหนองคาย ไทในเมือง FC จุ๋มจังอยู่ที่ไหน มาชมดู มาชมได้นะคะ ถ้าใครได้มีโอกาสได้มาเที่ยวหนองคายปีใหม่เด้อ ทักมาหาจุ๋มได้เลยค่ะ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งสวน บ่มีแต่สวนเพิ่นสวนเดียวเด้อจ้า บ้านจอมแจ้งเขาเจ้าปลูกกันหลายคนน่ะนะ มาเบิ่งสวนผักเกษตร สวนผักอินทรีย์เยอะ แถบนี้นี่ ดูสิ อ้อ ตื่นเต้นมากเลย ดูสิ ดูสิ จริงๆ เพิ่นต้องตัดใบออกนำเด้อจ้ะ มันจั่งสิ พอแต่เพิ่นแล้ว แล้วเพิ่นก็เอาใบนี้จั่งซี้ออกเนาะ เอากิ่งมันออกกันไหม มันจั่งสิเบิ่งเห็นง่ายว่าหน่วยใด เบิ่ง ตื่นเต้นบ่ พู้น สุดเลย อ้อ ตื่นเต้นมากเลย ดูสิ ผู้ใดอยากได้ก็มาเก็บเอาอยู่สวนเด้อจ้า เก็บเอาได้เลย เลือกหน่วยที่ต้องการ ดูสิ ดูสิ มะเขือเทศเด้อจ้า นั่น <laughs> มะเขือเทศ โอเค งั้นไปแล้วนะคะทุกคน อย่าลืมนะจ้า ทักมาเลย ใครอยากมาดูงาน ใครอยากเข้ามาศึกษาดูงาน มาเก็บ ไปเก็บมาซื้ออยู่หน้าสวนได้เลยจ้า ทักจุ๋มมาได้เลยนะ สวัสดีค่ะ ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย